สวัสดีครับบ่าวบอยขอกราบสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกคนครับผม
สวัสดีครับบ่าวดินห้อยดินดินอีสานสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้าน เอฟ ซี บ่าวบอยครับ
มื้อนี้บ่าวบอยแล้วกับพี่ฮอดินครับ มาเลาะเบิงหน่อไม้ครับผมพี่น้องครับ ไอ้มื้อนี้บ่าวบอยบ่ได้ไปหาเห็ดครับผมพี่น้องมื้อวานนี้ไปแล้วครับได้บ่หลายครับได้แกงหนึงครับ มื้อนี้ก็เลยพากันมาเลาะเบิงหน่อไม้ครับผมพี่น้องมื้อนี้พี่น้องเพิ่น ไอ้อยากได้หน่อไม้ว่าซั่นครับก็เลยพากันมาเลาะเบิ่งครับผมมื้อนี้สิโชคสิหมานบ่นะครับจังไดก็รอลุ้นรอติดตามเป็นน้ำกัน รอลุ้นรอติดตามไปน้ำกันกับทีมงานลูกหลานนะครับบ่าวบอยเด่นที่อีสานพี่ฮอดินที่อีสานขอฝากไว้น้ำพี่น้ำน้องนี้นะครับเดี๋ยวลุ้นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำกำลังมา ปลากำลังมีครับ <laughs> สิขามได้บ่ล่ะพี่น้องเป็นแนวนี้วิทยานแท้ <laughs> ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวบอยขามน้ำก่อนนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับผมพี่น้องเตาแรกครับเตาแรก เตาแรกเตาแรกมาแล้วจ้า นี่ ครับผมพี่น้องครับ นอแรกเตาแรกของบ่าวบอยครับมาแล้วครับ แล้วครับ ครับผมนอนงามๆครับผมพี่น้อง นอนงามๆครับ มาเอาน้ำน้ำใหม่น้ำบ่าวบอยไปต้มไปแกงด้วยครับผมพี่น้องครับงามๆครับผม ป้าพี่น้องนอนนั่นครับ เออนอนนี่ขึ้นเหี่ยวครับผมพี่น้อง แดงจริงครึ่งครับเดี๋ยวมาเอาน้ำกันครับพี่น้องครับผม ผลคนเอาไปแล้วครับพี่น้องคนเอาไปแล้วครับนอนนะครับ นั่นครับผม นี่พี่น้องเพิ่นไปเห็นนอนนี่ครับพี่น้อง นี่นอนนี่นอนบักใหญ่นึงครับผมเดี๋ยวมาเอาน้ำกันครับ โอ้ หน่อแบบใหญ่เลยครับพี่น้องครับ หน่อเผาหน่อเผาครับผม อ๋อพี่น้องครับหน่อนี่ครับ โอ้โห อาบูพี่น้องหน่อบักใหญ่นึงครับผม อ๋อหน่อนี่ พี่น้องเบิ่งหน่อนี่ครับ หน่อบักใหญ่นึงครับผมพี่น้อง นี่ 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 เอาเสียมข่อยมันคือหลุดว่ะ ตะกี้มันคือบ่หลุด โอ้นี่ครับผมพี่น้อง หน่อบักใหญ่นึงครับ ขอบคุณนะครับเพชรตุปุอยู่ครับผมพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว เกียงหวานหวาน แซ่บครับผมพี่น้องครับ อีกหน่อนึงครับพี่น้อง ตรงนี้พ่นครับกำลังพ่น กำลังพ่นครับพี่น้องกำลังพ่นครับ บ่ได้เอาเสียมมาสับ หน่อไม้โดนเราเสียมจะสักเป็นยังไงครับผมพี่น้อง สับบ่ถนัดเลย เขาจะไปหาหน่อไม้ไรเอ้ยเขาจะไปหาเห็ดไรพี่น้อง ครับเบิ่งหน่อนี้ครับ อืม เสียมมันก็หล่อนครับ บ่ได้ฝนครับผมพี่น้องบุ้ยน้องขาวๆครับพี่น้องครับ สวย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  โอ้นครับพี่น้องอีกหน่อนึงครับ อยู่ลึกๆครับ โอ้ยน้ำน้ำ เดี๋ยวสักใดเอาสักนั่นครับพี่น้อง โอ้ โอ้ย บ่ถนัดครับผมพี่น้องครับ มันไม่ถนัด นี่ โอ้เอาพอดีแล้วครับผมพี่น้องหอดคอแกพอ ขอแกเพิ่นพอดีครับนี่ครับนี่ครับ พอดีอยู่ครับนี่ครับผมพี่น้อง น้องสวยๆครับผม โอ้ยพี่น้องนอนหนึ่งข้างในมืดๆผมครับ อยู่มืดๆเลยพี่น้องโอ้ยเอาได้ปะเนาะ ขาดแล้วครับขาดแล้ว ขาดแล้วครับขาดแล้ว นี่มาแล้วมาแล้ว ซองเอาครับผมพี่น้องนะ หน่อแบบงามเลยครับ โอ้ยครับผมพี่น้องครับหน่อไม้กำลังงามครับผมมีแต่หน่องามๆพี่น้อง เบิ่งสีสันเบิ่งครับ เบิ่งกันอีกครับผม โอ้พี่น้องหน่อไม้หน่อหนึ่งหน่อบักใหญ่ครับขึ้นเหี่ยวครับ เบิ่งครับผมทางเขาครับ เบิ่งทางเขาครับผมพี่น้อง สุดยอด มึงบ่บอสิมนไปเอาครับวันนี้ครับสิทางออกสิเอามีดเอ้ยสิเอาอัน เสียมตอตอออกครับสิเขาไปเอานอนั่นครับนอใหญ่แห้งครับผมพี่น้อง เดี๋ยวติดตามด้วยกันครับ ได้แล้วครับ นี่ครับอาศัยด้ามเสียมยาวๆครับ ทางเขาไปเอาครับผมพี่น้องนะครับ โอ้ยหน่อยางงามเลยครับผมพี่น้อง เอาไปเผาซุปครับเผาซุปเคียนครับ หน่อไม้งามๆครับผมพี่น้อง โอ้สับตอ ตอติดตอ ว้าวหน่อนี้สวยๆครับ หน่อใหญ่อยู่ครับผมพี่น้องเปิด เนื้อเต็มๆเลยครับผม นะครับ เบิ่งให้พี่ฮอดินเอานอนั่นนอบักใหญ่นึงครับผมพี่น้อง
หน่อไม้ครับหน่อไม้ โอ้ยพี่เดนอนหนึ่งผลพี่พี่อยู่บาบ่อย นอนนั่งดิน นะครับ
อืม อืม
เสีย
ขาดแล้วขาดแล้ว
ขาดแล้วพี่หน่อย
เธอจะนั่งเที่ยวมาไหม เธอไม่ได้เที่ยวเลย
โอ้ยโซเนี่ย
นะครับ
บังมือ ปาดนอไม่นอนี่ครับผมพี่น้อง อุ้ย นอยังงามเลยครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผมพี่น้องครับ หน่อนางดินครับ ว้าว สวยๆพี่น้อง นี่ ขาวๆเลยครับ นะครับผมพี่น้องครับ งามๆครับ โอ้ย สมองเมื่อยแต่ครับผมพี่น้องมนก้อนใหม่ ตั้งแดดร้อนครับผม นั่งไปนั่งมาไปพอนอนหนึ่งครับพี่น้อง นั่งนั่งเล่นไปนั่งเล่นมานั่งเสาเมื่อยพอนอนหนึ่งพี่เขาเด่น นอเหี่ยวครับผมพี่น้องบุญนอแบบงามครับผมพี่น้องเดี๋ยวพาไปเอากันครับผม พาพี่น้องไปเอากันครับ <laughs> เมื่อยหลายพี่น้อง สิหักแล้วนะพี่น้อง โอ้ เสียงหักหน่อไม้ ดงบัว เดี๋ยวน้องนึงครับพี่น้องครับ ครับผม ครับบัง เมื่อกี้ป้าบอยหักเอาครับเมื่อกี้ครับ หน่อเผา เฮ็ดหน่อไม้เคียนครับผมพี่น้องเผาเราเคียนเฮ็ดดีๆครับ อืม โล ได้เปิดแฟลชเอาครับผมพี่น้องข้างในเป็นโพรงมืดครับ เป็นโพรงมืดนะครับ นี่ นี่แหละครับ นี่ครับผมหมดคอแกเป็นพอดีครับ ฮะ นอนหนึ่งครับ โอ้เสียวอะไรไปเนาะพี่น้องบ่มีทางเขาครับ อืมฉีกเข้าเลย อืม อืม อืมได้แล้วครับได้แล้ว นี่โอ้หน่อบักใหญ่จริง ผลนะครับ หน่ออย่างใหญ่เลยครับผม มาแล้ว อืม สองสามอันครับพี่น้องครับ แล้วครับ หาวนำเขานำเขาแล้วพี่น้อง เกิดอาการวิ่งแล้วครับ เกิดอาการวิ่งหาวนำเขานำเขาแล้วพี่น้องผม ได้แล้วครับ น้องงามอยู่ครับผมพี่น้องครับ โอ้พี่น้องนอนนี่ครับ นอนนี่งามอยู่ครับผม เอาได้ไหมเนาะ โอ้ย โอ้ยเอาออกไปได้ โอ้ย นี่ ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว อืมออกไปได้พี่น้อง ทำยังไงเนี่ย ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ออกไม่ได้ โอ้หนีบครับหนีบ ขาดเราได้ครับผมพี่น้อง ทำไมเพิ่นหนีบไปครับ อึ๊บอึ๊บ โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ยได้แล้วครับ นะครับผมพี่น้องก็จะได้โอ้ย หมดแห้งก่อนพอดีครับผมพี่น้อง เป็นต่อครับพี่น้อง อืม ออกแล้วครับหน่อนางดินครับ อืม โอ้ยงามครับผมพี่น้อง นะครับ หน่อนางดินนางดินนางดิน ครับผมพี่น้องครับนี่ครับผลงานมื้อนี้ครับ บ่าวบอยไปต่อบ่ไหวแล้วครับเมื่อยแห้งครับผมพี่น้อง เริ่มอาการปวดหัวขึ้นมาอีกแล้วครับ สิเซาเมื่อยก่อนครับผมพี่น้องครับวันนี้ วิ่งครับผมพี่น้องก็สิหักนะครับ ขออนุญาตบาดคำพี่น้องหลายๆเด้อครับผมพี่น้อง นะครับ หามากะ ได้ประมาณนี้ครับ ได้หลายอยู่ครับผมพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับขอบคุณความรักความแพงครับขอบคุณกำลังใจจากแม่ๆพี่ๆนา เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนนะครับ ที่เขามารับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยดินที่อีสานครับและกับพี่เฮาดินที่อีสาน สามีอีสานพะเลาะครับผมกระท่อมน้อยสามหลังฝากต้อน พี่น้องเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาแบบนี้หาอยู่หากินตามฤดูกาลไปครับผมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี่นะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวบอย ก็สิขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ